กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบหกค่ะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพฤหัสเป็นหลวงปู่ชอบค่ะ หลวงปู่ชอบฐานสโมนะคะ พี่ๆขารายการที่หนึ่งจ้ะ วัดป่าโคกมนนะคะ หลวงปู่ชอบฐานสโมรายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ พี่ๆขารายการที่สองหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่พระนางพญานะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะพี่ขารายการที่หกจ้ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงพ่อปานนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดพระผงสุพรรณค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าจ้ะรายการที่เก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่เก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะรายการที่สิบ หลวงปู่ดูวัดสแกค่ะมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่พี่ขา ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะ รายการที่สิบจ้ะมาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นสมเด็จขาสิงสามชั้นนะคะพี่พี่ขา เก่าค่ะสภาพเก่าเลยค่ะพี่พี่ขาสมเด็จขาสิงสามชั้นค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่สิบสองจ้ะ สิบสองเป็นพระซุ้มกอค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่พี่ขารายการที่สิบสามหลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ขา สมเด็จจิตรลดารายการที่สิบสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆขารายการที่สิบห้านะคะ ปีสองห้าสี่ศูนย์จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาค่ะ เทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะคะพี่ๆขารายการที่เจ็ดค่ะหลวงปู่สวงจ้ะสามร้อยบาทนะคะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบแปดจ้ะสิบแปดเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายค่ะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่ขารายการที่สิบแปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้าหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่ๆขาเหรียญสภาพเก่านะคะมีเลี่ยมขอบข้างค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนรายการที่สิบเก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะยี่สิบเป็นพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลจะรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ขาต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ มาในเลี่ยมนะคะพี่พี่ขามาในเลี่ยมกันน้ำค่ะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะยี่สิบสองพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่หลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบสี่นะคะด้านหลังพระบารมีปกเกล้านะคะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกหลวงพ่อผางจ้ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสองค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อผางรายการที่ยี่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ เป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆขา เสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นหนึ่งนะคะมาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ๆขา จ้ะสามร้อยบาทค่ะต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขา รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะเป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ มีหกองค์นะคะ พระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขาหกองค์ค่ะ ยาวแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเป็นภาพถ่าย หลวงพ่อโตนะคะสมเด็จโตนะคะสมเด็จพุทธาจารย์โตค่ะ ด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรนะคะพี่ๆขา มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะ ภาพถ่ายหลวงพ่อสมเด็จโตนะคะรายการที่สามสิบจ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะรายการพิเศษวันนี้มีสองรายการจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ พิเศษหนึ่งนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ รุ่นสองค่ะพี่ๆขาปีสองห้าหนึ่งหนึ่งจ้ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ พิเศษหนึ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีรุ่นสองค่ะพี่ขา ต่อไปรายการพิเศษสองค่ะ พิเศษสองเป็นหลวงพ่อแดงค่ะหลวงพ่อแดงยานวิราชค่ะพี่ขาปีสองห้าศูนย์สามจ้ะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามจ้ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ห้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ พิเศษสองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่ๆขา ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะพี่ๆ แล้วก็วันนี้มีรายการพิเศษ สอง รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ